ค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะในคลินิกเถ้าแก่นะคะตอนนี้กำลังพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะคุยกับคุณวีรศักดิ์ถึงเรื่องของซาลอนนะคะซึ่งคิดเรียกได้ว่าคุณวีรศักดิ์บอกว่าต้องการที่จะทำให้เป็นต้นแบบนะคะสำหรับ
ครับ
ซาลอนห้องแถวทั่วๆไปอาจจะนำแบบนี้ไปใช้ได้แล้วก็
ครับ
ทำยังไงเพื่อที่จะเหมือนกับอยากจะเป็นต้นแบบ
ครับ
ขึ้นมานะคะ
ครับ
อย่างหนึ่งนะคะทีนี้ตอนนี้บอกว่ามีอยู่3สาขาเมื่อสักครู่บอกว่า
ครับ ครับ
ก็พยายามสร้างความครบวงจรให้เกิดขึ้นแต่ว่าทุกที่นี่คือหมายถึงว่าโรงเรียนสอนนี่ก็ยังไม่ได้อยู่ตามซาลอนใช่ไหมคะ
ครับ เราโรงเรียนเรามีอยู่ที่ลาดพร้าว101ที่เดียว
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตัวของซาลอนเองเนี่ยนะคะจะที่บอกว่าอยากจะเป็นต้นแบบเนี่ยเราสร้างอะไรไว้บ้างคะเพื่อให้เหล่าผู้ประกอบการที่อยากจะมาเปิดร้านทำผมของตัวเองเนี่ยนะคะได้เรียนรู้ได้ศึกษาจากระบบของเราอะค่ะ
ค่ะ
คือการทำซาลอนเนี่ยไม่ใช่ว่า มีสถานที่ <coughs> แล้วตัวเราเองเป็นช่างแค่นั้นแล้วมันจะจบกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมได้สร้างหลักสูตรไว้ในสถาบันของเราเนี่ยเราเรียกหลักสูตรนี้ว่า Seven Step to Director
อื
Seven
ม
อืมค่ะ
Step ก็คือบันได7ขั้น
ค่ะ
ค่ะ
การที่คุณจะขึ้นไปจนถึงเป็นเจ้าของร้านถึงแม้เป็นร้านซาลอนเล็กๆก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องเดินบันไดอย่างน้อย7ขั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกความสามารถขีดความสามารถในการทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ในการออกแบบทรงผมเนี่ยในการทำทรงผมเนี่ยนะครับพอขั้นที่5ที่6เนี่ยมันก็จะเริ่มไปในเรื่องของ marketing เรื่องการตลาด
ค่ะ ค่ะ
จริงไหมครับ เรื่องของการบริหาร
ค่ะ
เรื่องของ finance เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไปจนถึงขั้นที่7ก็คือ director ละ
ค่ะ
อืม
จากนั้นตอนนั้นคุณเป็นเจ้าของได้ละแต่นี้ช่างผมไทยเรา
ค่ะ
ไม่ได้รับตรงนี้
อืม
จริงไหมฮะพอเรียนจบพอทำผมเป็นก็ไปเปิดร้าน
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ คำนึงถึงว่าการที่คุณจะทำธุรกิจนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของ งบประมาณ
ค่ะ
การวิธีการบริหารเงิน
อือฮึ
วิธีการบริหารคน วิธีการ บริหารการตลาด
ค่ะ
อืมค่ะ
คุณจะทำการตลาดยังไง
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
อืมคือมีความรู้ในด้านวิชาชีพแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจโดยตรงการบริหารงาน
ครับ ครับ
และใน
ค่ะ
ครับ
ซอฟต์แวร์ของเรานี่สามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างคะการบริหารงานในร้านซาลอนเนี่ยค่ะ
ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยมันเป็น เรามีการจัดเก็บข้อมูลลูกค้า
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการทำร้านซาลอนเนี่ย CRM ต้องแข็งแกร่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับนะฮะ CRM ก็คือหมายถึง Customer Relation Management ก็
ค่ะ
อืม
คือการที่เราจะต้องจำลูกค้าได้ทุกคน
อ่า
จำชื่อได้ใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ
เป็นการสร้างความประทับใจ
งั้นลูกค้าก็ต้องมีบัตร member มาใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
เอามาถึงปุ๊บเอามาเราก็จะคีย์เข้าไปก็จะดูข้อมูลเขาข้อมูลก็ปรากฏขึ้นมาที่จอก็จะรู้ว่าลูกค้าคนเนี้ยเคยทำสีเบอร์อะไรไป
ค่ะ
โอ้
นะอะไรเงี้
เพราะ
ค่ะ
ยนะฮะ
ลูกค้าจะไม่จำหรอกจำไม่ได้ด้วย
รู้ใจลูกค้า
ลูกค้าจำไม่ได้ลูกค้าเคยเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยคราวที่แล้วทำสีสวยจังเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
จะทำเหมือนสีเหมือนคราวที่แล้วไอ้ช่างคนที่แล้วออกไปแล้วก็ไม่รู้แล้วจำกันไม่ได้จะทำยัง
อ่าฮะ อืม
<laughs> เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ไงใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ
การเก็บ ข้อมูลลูกค้าเป็นระดับแรกที่เอาไว้ทำการสื่อสารกับลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเข้าใจรู้จักลูกค้ามากขึ้น
ค่ะ
อือหือ
แล้วก็นอกนั้นก็คือวิธีการในการคำนวณ ผลประโยชน์ของช่างผม
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยเราทำในระบบนั้นหมดการสต็อกการทำสต็อกการทำอะไร
อืม
ในโปรแกรม
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย เมื่อมีซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ของลูกค้าในร้านซาลอน
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเครื่องเดี๋ยวนี้ถูกจะตาย ใส่ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้
ค่ะ
แม้กระทั่งปริ้นบิลให้ลูกค้าแต่ละคน
อือหือ
อื
อืม
ก็ควบคุมการทำงานการ
ม
ค่ะ
ป้องกันการทุจริตอะไรพร้อมหมดอยู่ใน
อืมก็เป็นตัว
ค่ะ
เสร็จสรรพ
ช่วยที่ทำให้การบริหารจัดการเนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะคะค่ะทีนี้ถามถึงในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตรงนี้นะคะบอกว่ามีการบริหารจัดการมากขึ้นอยากจะถามถึงเรื่องของหลักสูตรนะคะของบริษัทของทางร้านเนี่ยนะคะมีหลักสูตรเห็นว่ามีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะจนถึงหลักสูตรบันได7ขั้นอะไรทั่วไปนี้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะมีจัดการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ หลักสูตรที่เราสอนนะฮะมีหลักสูตรตั้งแต่คนที่ไม่เป็นช่างผมมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มาเริ่มเรียนเนี่ยใช้เวลา6 เดือน
ค่ะ
นะเป็นหลักสูตรเรียกว่า New Trainee
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีหลักสูตร ฟื้นฟูมาตรฐานพื้นฐาน นะฮะใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคุณเป็นช่างผมมีประสบการณ์มาแล้ว2 ปี 3 ปีเนี่ยหรือ5 ปี 10 ปีแล้วก็เราได้ทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
มาเรียนฟื้นฟูอันนี้ที่ว่าเป็น หลักสูตร back to the basic
ค่ะ
อืม
ฟื้นฟู basic ใหม่นะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ฟื้นฟู basic ใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยก้าวไปสู่ขั้นเรียน Advanced
ค่ะ
อืม
ซึ่งสอน Advanced เนี่ย สถาบันของเรากว่าจะสอนกันได้เนี่ยนะผมไม่อนุญาตให้สอนฮะคือไม่
ค่ะ
Advanced คือต้อง Advanced จริงๆนะฮะไม่ใช่ว่า
ต้อง advance จริง
ไม่ Advanced เราก็เชิญสไตลิสต์จากต่างประเทศมาสอนโดยตลอดเรา
ค่ะ
ๆค่ะ
เพิ่งจะมาสอน Advanced ได้จริงๆ นะฮะเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
2 ปี 3 ปีมานี้เอง
ค่ะ
เหตุเป็นเพราะว่าเราจะต้อง ผลักดันสไตลิสต์ของเราที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยให้ก้าวไปถึงขั้นที่ 5 ขั้นที่ 6 ที่บอกไว้ที่
ค่ะ
7 ขั้นเนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ
ถึงจะมาสอน Advanced ได้
ค่ะ
ไม่งั้นไม่ได้นะฮะก็ปรากฏว่าเราได้แล้วตอนนี้ก็สอนขั้น
อือฮึ
Advanced ได้แล้วไม่ต้อง import
ค่ะ
ฝรั่งเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เอาคนไทยสอนด้วยกันนี่แหละ
อืม
แล้วก็ได้ผลดีมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ผลดีมาก
นอกเหนือจากเป็นโปรแกรมการสอนในแบบต่างๆแล้วก็ยังมีให้ความรู้กับคนทั่วๆไปที่ใช้ผลิตภัณฑ์กันด้วยป่ะคะ
ครับ
เห็นมีภาพการม้วนผมเองนะอะไร
เรามีบ่อยฮะ
สาธิตการใช้
ต่างๆสาธิต
คือมีบ่อยๆที่บริษัทห้างร้าน
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ต่างๆนะครับ หรือองค์กร อย่างเช่นองค์กรของรัฐอะไรบางองค์กรเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เชิญเราไปสอนเขาเรียกว่าการออกแบบทรงผมให้สมบุคลิก
ค่ะ
อืม
วิธีการทำยังไงให้ตัวเองดูบุคลิกดีขึ้นจากทรงผมเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ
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 บางทีเขาก็มาจ้างเราเลยนะครับมาที่สถาบันเรามาเรียนกันทั้งบริษัทเลย
ค่ะ
อือฮึ
บางทีก็เชิญเราไปสอนข้างนอกอันนี้เราก็ไปทำกันอยู่เป็นประจำ
อืมดูแลในเรื่องบุคลิกภาพด้วยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการที่จะเหมือนกับสร้างแบรนด์ให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์
ครับเรา
ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องการให้ GLAMMER Hair Care เนี่ยซึ่งเป็นแบรนด์ไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราทำแบรนด์นอกมาเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์นอกที่เป็นแบรนด์ที่เป็น international เนี่ยมาเยอะแยะ ทำไมคนไทยเราจะทำแบรนด์ไทยไม่ได้
ค่ะ
ถ้าคนไทยเรามีความ
อืม
sincere มีความจริงใจนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย GLAMMER Hair Care เมื่อปรากฏอยู่ในฉลากหรือสแตมหรืออะไรก็ตามในขวด
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใดหรือติดอยู่ตามทรายตามที่ใดก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มั่นใจนะครับว่าเราเป็นสถาบัน
ค่ะ
<coughs> เรามีสไตลิสต์ในเครือข่ายเราเกือบร้อยชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสกรีนแล้วเราได้คัดเลือกคัดสรรแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทุกบาททุกสตางค์
อืมคุ้มค่า
ที่คุณจับจ่ายไปนั้นนะคุ้มค่า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเรามีการตลาดหรือเราเรียกว่า positioning ของเราเนี่ยการวางการตลาดของเราคือว่า
ค่ะ
เราจะไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพไร้คุณภาพอยู่ในอาคารของเราเด็ดขาดใน
ค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายของเราเด็ดขาด
ค่ะ
ดังนั้นค่อนข้างทำยากเพราะว่าราคาสินค้าเราก็จะจำเป็นต้องแพง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราขนแต่สิ่งดีๆใส่เข้าไป
ค่ะค่ะ
อืม
นะฮะ
จริงๆแล้วคือ
ดังนั้นเนี่ย
GLAMMER นี่คือแบรนด์ไทยใช่ไหมชื่ออาจจะดูเป็นต่างชาติ
แบรนด์ของเราเอง แบรนด์
ค่ะ
อืมค่ะ
ไทยเราเอง นะแล้วผมจะทำให้ดูว่าแบรนด์ไทยก็น่าจะแข่งขันกับแบรนด์ต่างประเทศไม่ยาก
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าการตลาดเขาดีเราก็ต้องทำให้ดีตามเข้าไปนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วหันมาถึงผู้ประกอบการที่เป็นเถ้าแก่เถ้าแก่เนี้ยก็ตามที่อยากจะเปิดร้านทำผมเนี่ยนะคะคือถ้าเข้ามาอบรมเข้ามาเรียนรู้กับสถาบันของเราแล้วนี่คือการันตีผลมากน้อยแค่ไหนออกไปนี่เปิดกิจการรุ่งเรืองแน่นอน
คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่ร้านทำผมมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ก็คือเดี๋ยวช่างลาออกแล้วเปลี่ยนช่างใหม่แล้ว
อ่าแน่นอน
อ่า
มาตรฐานก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรามีวิธีการแก้ปัญหาได้ง่ายนิดเดียวก็คือเราต้องคงมาตรฐานการทำงานไว้
ค่ะ
วิธีการที่จะคงมาตรฐานการทำงานก็คือว่า ช่างทุกคนที่เปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีวิธีการทำงานที่ไม่แตกต่างกันมากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมฮะแน่นอนละ
ค่ะ
skill อาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่ามาตรฐานต้องไม่เปลี่ยนไป
ค่ะ
อืม
GLAMMER เราสามารถให้คุณได้ก็คือว่า ส่งช่างผมที่มีประสบการณ์แล้ว <coughs> มาให้เรา
ค่ะ
เปลี่ยนนะฮะเราจะเปลี่ยนทั้งทัศนคติเปลี่ยนทั้ง attitude เปลี่ยนทั้ง
อืม ค่ะ
วิธีการทำงานแล้วก็
ค่ะ
format ใหม่เลย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กลับไปทำงานเนี่ย
อืม
นะเราใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกิน1เดือน
ค่ะ
ต่อ1คนจริงไหม
อืม
ค่ะ
ครับ ดังนั้นถ้าคุณเปิดร้านซาลอนเนี่ยคุณมีช่างอยู่2คน
ค่ะ
คุณจำเป็นต้องมีช่าง2คนคุณก็ spare ไว้คนสิคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหลือคุณก็เผื่อไว้คนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วส่งมาอบรมกับเราให้หมด คนไหนออกไปสองคนนี้ขึ้นมาแทนแต่ละคนเนี่ยเราผลิตไปให้เนี่ยรับรองครับมาตรฐานเนี่ยใกล้เคียงกันหมด
อื
ค่ะอืม
มค่ะ
คือมาจากพื้นฐานการทำงานที่ไม่แตกต่างกันดังนั้นลูกค้าก็จะเริ่มรู้สึกติดที่ร้านของคุณละไม่ได้ติดที่ช่างผมจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับช่างผมออกไปแน่นอนแล้วครับเขาจะต้องขนลูกค้าคุณออกไปด้วยบางส่วน
อืม
ค่ะ
แต่ไม่ทั้งหมดถ้าคุณทำอย่างนี้อยู่นานๆจนร้านของคุณเนี่ยเป็นที่เข้าใจของลูกค้าแล้วว่าคุณมีช่างผมที่ค่อนข้างได้มาตรฐานเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะไม่ได้ตามช่างไปทั้งหมด
ค่ะ
อืมค่ะ
ตัวเจ้าของร้านเองด้วยก็ต้องพัฒนาตัวเองแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับตรงนี้เราเป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะเราประสบความ
ค่ะ
ค่ะ
สำเร็จมาก
ค่ะค่ะ
ตรงที่เราสามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือสำหรับช่างผมไทย
ค่ะ
ที่มีประสบการณ์มาแล้วนานเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยกลับมาให้วิธีการทำงานเหมือนกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
คือวิธีการทำงานออกมาเหมือนกัน
ค่ะ
ผลงานที่ออกมาใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนถ้าเกิดถามนะคะคือเท่าที่ฟังมานี่คนที่จะเปิดร้านได้เนี่ยรู้สึกจะต้องเป็นช่างผมเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่ากรณี อยากจะให้แนะนำว่าคนที่ไม่เคยเป็นช่างผมเลยอยากจะทำซาลอนนี่มามีอบรมท่านนี้ได้ไหมคะ
เปิดได้ครับ เปิดได้อันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ management หรือการบริหารแล้วจริงไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตามที่ผมเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
เขาจะต้องส่งช่างผมรับสมัครแล้วก็ส่งช่างผมมาให้เราเทรนให้
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
จริงไหมฮะแล้วเราก็ส่งกลับไปทำงาน
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ว่าเขาจะต้องมีหลักการบริหารที่ดีเช่น ที่ผมบอกนะฮะช่างผมจริงๆจำเป็นมีแค่2ก็พอ
ค่ะ
เขาจะต้องมีเป็น3แล้วเอาคนที่3ที่เกินมาเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม
cost
ค่ะ
ของร้านนะฮะเพื่อเป็นการเผื่อไว้แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็มีการหมุนเวียนคนเป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องของการ บริหารอื่นๆการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ การบริการอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมก็พอก็ทำได้
ก็มาอบรมที่แกรมเมอร์ได้
แนะนำอบรมให้ได้หมด
ได้ครับได้ครับได้ครับไม่จำเป็นที่ต้องเป็นช่างผมเองโดยเท่านั้นนะไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้ามาส่วนตัวไม่ได้มีร้านส่งมาแต่ว่าคืออยากจะมาเรียนกับสถาบันเพื่อต่อยอดคือทางสถาบันทาง GLAMMER Hair Care นี่มีรองรับไหมคะว่าเห็นละช่างผมคนนี้นี่ฝีมือดีดึงเข้ามาทำงานในซาลอนมีไหมคะ
อ๋อไม่ค่อยมีอะฮะเราส่วนมากช่างผมที่มาทำงานกับเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ มาสมัครแล้วเราก็ต้องเริ่มต้นกอไก่เข้าใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยลูกค้าเนี่ยส่วนมากที่เขามาเรียนเนี่ยเขาจะมีร้านเขาเองอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
หรือร้านเขาส่งมาอบรมกับเราเราจะไปเอาเข้ามาทำงานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่างผมที่เป็นอิสระแล้วเขามาสมัครกับเรา
ค่ะ
นะฮะมาสมัครเรา10 คนเนี่ยจะเหลือสักคนนะฮะ
ค่ะ
อืมเพราะเราคัดเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ส่วนมาก ส่วนมากพอมาสมัครปุ๊บเราจับ train ก็เอาไม่เอาละเหนื่อยเพราะการ train กับเราค่อนข้างหนัก
มาตรฐานสูง
มันค่อนข้างหนัก
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเรื่องสำหรับการที่จะมาฝึกหรือว่ามาเรียนทางที่สถาบันแกรมเมอร์นี่นะคะการที่จะให้ความรู้ไปเมื่อสักครู่บอกจุดเด่นเนี่ยมันอยู่ที่จะทำให้
ครับ
ทางด้านของช่างผมเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนที่อาจจะสนใจจะไปเรียนนะคะก็อาจจะแหมอยากจะเลือกเรียนสักสถาบันหนึ่งสถาบันนี้อาจจะมีจุดเด่นเรื่องของการกล้าวสถาบันนี้อาจจะดูแบบทำผมออกแนวทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางแกลมเมอร์นี่มีจุดเด่น
ครับ ครับ
ในเรื่องของ
อะไร
อ๋อใน
ทรง
ค่ะ
เรื่องของที่ว่าตอนนี้ที่
ผมสไตล์ผมเลยอะค่ะ
เขาพูดกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า GLAMMER เราเด่นตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรื่องการตัดซอย
อ๋อตัดซอย
อืมค่ะ
เป็นการตัดซอยผมยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเนื่องจากเราเป็นผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ ขณะนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จิเบสเฮด
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้วางจำหน่ายอยู่ที่บูสโตทุกสาขาเนี่ย
โอ้เห็นเยอะแยะเลย
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้นำในเรื่องการจัดแต่งทรงผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะถนัดไปในเรื่องของการตัดซอย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเซตอะไรอย่างงี้
ผมยุคใหม่ที่เขาเรียกว่า street walk เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
การเดินตามถนนได้แล้วเพื่อเป็นแฟชั่นที่เซ็ตผมด้วย
ทรงผมทันสมัยอืมค่ะ
เป็นทรงผมที่เซ็ตผมเองที่บ้านได้
ค่ะ
แล้วก็พอซอยผมเสร็จก็ซื้อผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงที่เรา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จำหน่ายอยู่เนี่ยเอาไปแล้วก็ไปเซ็ตผมเองที่บ้านไปเล่นตัวเองอะ
ค่ะ
<laughs> ที่บ้านได้
อ๋อ
ค่ะ
อย่างนั้นแหละส่วนมากจะเด่นตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นรูปนะทรงอย่างน้องกีตาร์นี่เขานั่งม้วนเองนะเขาสอนให้นั่งม้วนเอง
ค่ะ มีการนั่งม้วนเองได้นะคะ
ครับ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 ใช่
<laughs> ไม่ต้องให้ช่างทำเลยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าได้ความรู้นะคะ ทั้งคนที่รักสวยรักงามเองนะคะ รวมไปถึงผู้ประกอบการเถ้าแก่ที่อยากจะเปิดร้านทำผม
ครับ
ช่วงหน้ามาดูกันนะคะสำหรับก้าวต่อไปของGLAMMER Hair Care นะคะ แล้วก็การบริหารจัดการองค์กรให้เติบโตขึ้นมาระดับมาตรฐานขนาดนี้ทำยังไงไปดูกันค่ะ